สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน กินมีอยู่ที่หวยลาวนะครับประจำวันที่ยี่สิบพฤศจิกายน หาสูตรเหมือนเดิมนะครับ ผมวันที่สิบแปดนะครับบนออกแปดหนึ่งศูนย์ล่างสองแปด สูตรที่ให้ไว้นะครับที่เข้ามามีเด่นบนเข้าเลขศูนย์กับเลขหนึ่ง เด่นบนล่างเข้าเลขศูนย์ สองตัวบนเข้าชุดวัดใจนะครับศูนย์หนึ่ง แล้วก็สามตัวโต๊ดนะครับศูนย์หนึ่งแปด เด่นบนนะครับเข้าเลขศูนย์เลขศูนย์มาหลักหน่วยบนเข้าเลขหนึ่งหนึ่งตัวนะครับมาหลักสิบบน เด่นบนล่างเข้าเลขศูนย์นะครับมาหลักหน่วยบน สองตัวบนนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ชุดวัดใจนะครับสีเหลืองขีดเส้นใต้ สามตัวโต๊ดนะครับหมวดนี้มานะครับ แปดหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งแปด ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสู่ ตัวเลขสถิติของวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนกันเลยครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า นะครับช่องทางเดียวนะครับช่องทางติดต่อ สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ก็จะมีน้อยชุดให้นะครับชุดสรุปนะครับก่อนที่จะออกนะครับก็มาติดตามกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เริ่มมาที่เด่นบนนะครับ เด่นบนใช้สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อน สูตรนี้เข้ามาแล้วหนึ่งงวดที่ผ่านมา มาดูสถิติกันครับ งวดล่าสุดเข้ามาสองหลักนะครับ เลขศูนย์กับเลขหนึ่ง เด่นบนนะครับ ได้เลขห้า เลขสอง แล้วก็เลขสาม ต่อกันที่เด่นล่าง สูตรใหม่ เข้ามาแล้วเก้างวดจากสถิติย้อนหลัง เด่นล่างได้เลขเก้าเลขศูนย์แล้วก็เลขสี่ เด่นบนล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วหกงวดติดหลังจากปล่อยสูตรไป ก่อนหน้านั้นอีกยี่สิบงวดนะครับรวมเป็นยี่สิบหกงวด งวดล่าสุดนะครับเข้าหน่วยบนเลขศูนย์คำนวณมาสามห้าศูนย์ เด่นบนล่างนะครับงวดนี้ ได้เลขห้าเลขเจ็ดแล้วก็เลขสอง สรุปเลขเด่นนะครับ เด่นบนห้าสองสาม เด่นล่าง เก้าศูนย์สี่ เด่นบนล่าง ห้า เจ็ดสอง ตกหล่นนะครับเลขห้าเด่นนะครับ จะใช้เลขสองนะครับจัดชุดวัดใจสองตัวบนใช้เลขสี่จัดชุดวัดใจของ สองตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วสองงวดติดนะครับ สองตัวบนบ้างสองตัวล่างบ้างนะครับหรือว่าเข้าทั้งคู่ งวดที่ผ่านมาจะเป็นสองตัวบน จากสูตรนี้นะครับ มาดูกันครับได้เลขอะไรกันบ้าง ใช้ผลงวดล่าสุดนะครับเป็นตัวตั้ง หน่วยบนบวกสิบล่าง ศูนย์บวกสอง ได้สอง นำสองบวกเลขคงที่ สองบวกศูนย์คงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกสามคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดใช้เฉพาะเลขหลักหน่วยนะครับเลขหนึ่ง สองสี่ห้าแปดเก้าหนึ่ง นำทั้งหกเลขมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ชุดวัดใจก็จะมีหนึ่ง สอง สอง สี่ สอง ห้า สอง แปด สอง เก้า สอง สามแล้วก็สาม ห้า กันเบิ้ลจะเป็นห้า ห้า สอง สอง สาม สาม ต่อไปสองตัวล่างนะครับ ชุดวัดใจสองตัวล่างนะครับหนึ่ง สี่ สอง สี่ สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สี่ แล้วก็ศูนย์ เก้า กันเบิ้ลล่างจะเป็นเก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ขอฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบน สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาหนึ่งงวดนะครับที่ผ่านมา งวดล่าสุดนะครับ แปดหนึ่งศูนย์ มีแปดมีหนึ่งมีศูนย์ไม่มีเบิ้ลไม่มีหาม เด่นสามตัวบนนะครับสอง สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง ตัวเลขอาจจะไม่ค่อยสัมพันธ์กับเด่นบนเท่าไหร่นะครับ เพราะเป็นสูตรที่ถูกต่อเนื่องนะครับตัวเลขก็ผิดกันไปนิดหนึ่ง เน้นๆก็ยังเป็นเลขสองนะครับ นำทั้งห้าเลขมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง สี่ เจ็ด สอง สี่ เก้า สอง เจ็ด เก้า แล้วก็สี่ เจ็ด เก้า สิบชุดด้วยกันนะครับสำหรับสามตัวโต๊ด ก็ฝากพิจารณากันด้วยนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับประจำวันที่ยี่สิบ ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราเอาไว้ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมีสองแนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมีสองฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ